สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการ ซ่อมที่รีดผมกันนะครับเนี่ยตัวนี้ผมได้ รื้อออกมาแล้วนะครับ ปรากฏว่าช็อต ดำนะครับ บอร์ดไหม้หมดแล้วครับ เบื้องต้นผมจะ เชื่อมนะครับ คือไล่วงจรให้มันเป็นปกติก่อนนะครับ คือจะเชื่อมไล่ ลายของเขาให้เป็นปกติก่อนนะ ว่า มันเป็นที่อะไรฮะสาเหตุเป็นที่อะไรถึงช็อตนะครับ โอเค ขอวัดไฟดูก่อนนะ นะฮะ สายไฟตัวนี้นะครับมาไม่ถึงปุ่มควบคุมนะครับเนี่ยช็อตตรงนี้นะครับ ช็อตตรงนี้ เนี่ยมองดูที่มิเตอร์นะครับตรงนี้จะมีไฟนะครับ ไฟวิ่งถึงแค่ตรงนี้นะครับ ปกติมันจะต้องวิ่งถึงตรงนี้นะครับ เนี่ย นี้ขาดนะครับช่วงนี้ขาด เนี่ยไฟไม่ขึ้นครับถึงแค่ตรงนี้ จุดนี้แล้วผมจะมาเชื่อมต่อนะครับ สายไฟเส้นหนึ่งนะครับวิ่งตรงนี้จะต้องมาถึง ปุ่มควบคุมตรงนี้นะครับตอนนี้ก็มาไม่ถึงนะครับ มาถึงแค่จุดนี้นะครับ ไม่มาถึงจุดนี้นะครับอันนี้คือขาดนะครับช็อตจน พิมพ์ขาดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง ไล่วงจรให้ปกติก่อนนะแล้วก็ลองเสียบไฟลองดูนะครับว่ามัน เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เดี๋ยวผมล็อกบอร์ดไว้ก่อนครับ โอเค สายแดงนี่เป็นแผ่นทำความร้อนนะครับ แผ่นทำความร้อนมาถึงนี่นะครับ ปกติจะต้องเชื่อมกันตรงนี้นะครับ โอเค วัดไฟทีหนึ่งนะครับ สายแดงนะครับต้องมาถึงสายเหลืองนะครับ โอเคถึงแล้วนะครับ สายเหลืองตัวนี้ต้องมาถึงบอร์ดควบคุม โอเคยังไม่มี ขาดช่วงนี้ ขาดนิดเดียวนะครับตัวนี้ ขาดนิดเดียว ผมจะมา ละลายตะกั่วตรงนี้เลยครับ นี่ครับ นี่น่าจะครบนะครับ วัดไฟทีหนึ่งนะครับ วัดไฟทีหนึ่ง สีเหลืองถึงปุ่มควบคุมไฟติดนะครับ ไม่รู้มองเห็นเปล่า ครับ <coughs> สีเหลืองตัวนี้นะครับ จะต้องมาถึงปุ่มควบคุมตัวนี้นะครับ อันนี้ติดแล้ว แล้วก็สีเหลืองตัวนี้มาต้องมาถึงปุ่มตัวนี้ ติดแล้วนะครับ เช็คตัวอื่นอีกสิ ตัวนี้ ตัวนี้มี IC คอมนะครับ IC คอมตัวนี้ ติดอยู่ ตรง ดูเบาะอีกฝั่งหนึ่ง เนี่ย มีตัวนี้คอมนะครับ จุดนี้มาถึงจุดนี้นะครับ แล้วตัวนี้มันไปไหน ตัด คอมนี่ ไฟมานี่คอมนี่ โอเค กี้ขาดนะครับ ปิ้นขาด ไฟครับ มาแล้วครับ โอเค เดี๋ยวนะ <coughs> ตัวนี้มาจากไหน รอยบอดไหมมองไม่เห็นเลย ต้องขูดดู คอมมานี่ รอยนี้มานี่ ไม่แน่ใจตัวนี้ต้องเชื่อมตัวนี้หรือเปล่านะครับ เชื่อมไม่มานี่ยังไง โอเค ลองเสียบปลั๊กดูก่อน มาดูกันครับ ว่าจะเป็นยังไง
น้องนี่มานั่งข้างนอกสิ สายดีไม่ต้องเปิดไฟด้วย
โอเค เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กนะครับ ไม่ติด เดี๋ยววัดดูสายไฟทีนะครับ วัดดูสายไฟ โอเคไฟมานะครับ ไฟมานะครับ ไฟมาแล้วทำไมไม่ติด ทำไมไม่ติด ไม่ติด เกิดจากอะไรเอ่ย ไฟไม่ติด โอเค น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นค่าความต้านทานของสองตัวนี้เสียนะครับต้องไปหามาเปลี่ยนกันครับ โอเคนะ เดี๋ยวขอพักไว้แค่นี้ก่อนครับ <coughs> ตอนนี้เราได้ทำการต่อ วงจรของเขาครับตามรูปแบบเดิมแล้วนะครับที่เขาบอร์ดเขาไหม้ไปนะครับ ที่แรกสันนิษฐานว่า ตัวค่าความต้านทานของตัวนี้เสียนะครับ แต่ทีนี้เรามาลองวัดดูแล้วนะครับมันก็ยังใช้งานได้นะครับ ลืมวัดอีกทีนึงคือลืมวัดหลอดไฟตัวนี้ครับปรากฏว่าหลอดไฟตัวนี้ขาดเฉยๆครับ ทุกอย่างทำงานปกติแล้วนะครับเมื่อกี้เราดูแค่หลอดไฟให้หลอดไฟติดนะครับ จริงๆแล้วมันทำงานเลยครับเพราะไอ้ตัวนี้ร้อนนะครับตอนนี้ ที่รีดมันร้อนแล้วครับ เนี่ยเมื่อกี้เราเสียบไปแป๊บเดียวนะครับอันนี้ร้อนแล้วนะครับ แสดงว่าเราต่อ แผงตัวนี้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาหาหลอดไฟนะครับ หลอดไฟตัวนี้ นะครับต้องเปลี่ยนหลอดไฟตัวนี้นะครับ โอเคครับ เราต้องหาหลอดไฟก่อนครับ อันนี้นะครับเราได้หลอดไฟมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเชื่อมต่อแทนหลอดไฟตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันเสียแล้วเดี๋ยวเราจะเอาออกไปเลยครับ เราจะตัดออกไปเลย เดี๋ยวถอดออกเลยครับ ถอดสายไปแล้ว ถอดหัวแรงไปแล้วลืม นี่หักออกไปเลยก็ได้ครับเพราะเสียแล้ว เนี่ย ตัวนี้เสียครับ เสีย เราใช้ลักษณะนี้แทนครับ ใช้ตัวนี้แทนเลย แต่เราจะไม่เชื่อมเข้าจุดเดิมนะครับเราจะมาเชื่อมเข้าตัวนี้เลยนะครับเป็นสาย LN เลยนะครับ ระหว่างรอหัวแรงนะครับ ตอนนี้ ที่ถอดหัวแรงไปลืม ถอดหัวแรงลองของเลยลืมเลย ร้อนยัง ยังไม่ร้อนนะ เริ่มจะร้อนหน่อยนะครับลองดูว่าจี้ได้ไหม ยังละลายตะกั่วไม่ได้ เริ่มได้ที่แล้ว ได้ที่แล้ว ไม่ติด โอเค เนี่ยติดละ เดี๋ยวจะมาประกอบแล้วนะครับ ลองดูว่าจะใช้งานได้ไหม แม่ไขควงก็ไม่พร้อมเลย โอเค เดี๋ยวหลอดไฟเราจะไว้ตำแหน่ง จะมีตำแหน่ง ที่จะส่องให้เห็นตรงนี้นะครับนะ ก็หักออกไปเลยครับ ต้องจัดให้ดีครับ เดี๋ยวมองไม่เห็นนะ โอเค น่าจะได้นะ เราจะลองประกอบเทสดูครับ ลองดูครับ เป็นยังไง เห็นไฟไหมครับ ไฟติดแล้วนะครับ เนี่ยครับ หลอดไฟติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดองศาแล้วครับ รอร้อนแป๊บหนึ่งนะครับ เครื่องจะทำงานปกติร้อนหรือเปล่านะครับ อันนี้คือ ใช้งานน่าจะ ความร้อนน่าจะ ร้อนมากนะครับทำให้บอร์ดมันไหม้หรือว่ามันอาจจะช็อต จากการใช้งานหนักนะครับ ลองแค่นี้ก่อนครับ ร้อนกันไปจะลำบากนะครับโอ้นี่ร้อนครับ ร้อนนะครับ นี่เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ถ้าเกิดชอบก็กดถูกใจกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ